อ่ะนี่เป็นไง โอเคหลุดแล้วนะ การเปรียบเทียบการยืดนะครับระหว่างโช้คเก่ากับโช้คใหม่นะครับเตรียมตัวประกอบกับกันของเก่าไปของใหม่มาเนี่ยกดดูนะครับน้ำหนักโอเคเสร็จแล้วนะครับ นะครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ ติ๊กปวกได้ครับมาพร้อมสายฝนเลยคลิปนี้นะมาครับตอนนี้อยู่กับ Toyota Yaris Eco Car ตัว หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็มีสมาชิกหลายท่านอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับรถรุ่นนี้กันเยอะๆนะผมก็อยากทำเยอะๆนะครับแต่ว่ารถมันยังไม่พังอ่ะพอไม่พังมันก็ไม่มีอะไรให้ซ่อมนะครับก็แค่ทำการดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะแล้วก็เช็คตามระยะอย่างเดียวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้ดีเลยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะแต่เนื่องจากมีสมาชิกนะครับอยากเห็นกันเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนโช้คนะครับ นะถอดโช้คเปลี่ยนโช้คมาดูกันนะครับดังนั้นคลิปนี้ไม่ได้มาซ่อมนะครับแต่จะเป็นการอัปเกรดนะครับแทนแทนแทนนี่ จัดมาแล้วนะครับโช้ค Monroe นะ Monroe OESpectrum นะครับผม อ่ะนี่เป็นไงถามว่าทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับใครที่ติดตามผมนะครับนี่มาดูกัน Civic เอฟ ดี ผมก็คือ Monroe เหมือนกันเมื่อใช้แล้วมันใช้ดีนะครับทีนี้ก็ต้องใช้กันต่อนะครับเดี๋ยวทำการอัปเกรดสี่ชุดเลยยาริสตัวนี้นะครับโดยส่วนตัวนะครับโช้คเดิมมันค่อนข้างนุ่มแล้วก็ค่อนข้างย้วยนิดหน่อยนะครับสำหรับผมนะดังนั้นเวลาใช้งานแล้วขับขี่ด้วยความเร็วนะครับก็จะรู้สึกไม่มั่นใจดังนั้นผมเลยเลือกที่จะอัปเกรดนะครับนะเป็นตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวลองมาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับโอเค อันดับแรกนะครับก็ทำการขึ้นแม่แรงนะครับจุดขึ้นแม่แรงของยาริสนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนะ เนี่ยอย่าขึ้นผิดนะครับตัวนี้เป็นรุ่น E นะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับก็เอามือล้วงเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงออกมานะออกแรงดึงเลย มันจะแน่นหน่อยนะครับ จากนั้นก็ถอดน็อตล้อออกนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับใหญ่กว่า Civic เอฟ ดี อีกนะ โอ้ เคาะออกกัน โอเค เรียบร้อยนะครับครับเดี๋ยวต่อไปเราจะถอดนะครับเนี่ยท่อยึดสายออนเบรกนะครับแล้วก็สายเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะเบอร์สิบสี่ นะแล้วก็งัดสายเซ็นเซอร์ตรงนี้ออกนะครับที่ยึดไว้กับโช้คเนี่ยแล้วก็น็อตตัวใหญ่สองตัวนะครับตรงนี้นะก่อนถอดนะครับเนื่องจากมันไม่เคยถอดเลยก็ฉีดโซแนกทิ้งไว้สักครู่ก่อน เนี่ยครับออกละเบอร์สิบสี่นะ ต่อไปก็ตรงนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ นะครับเป็นที่ยึดเซ็นเซอร์นี่ตรงนี้ งัดมันออกมานะครับเนี่ย สำคัญนะครับเวลาถอดระบบช่วงล่างนะครับพวกสายเซ็นเซอร์พวกนี้นะระวังหลุดระวังขาดนะครับนะสำหรับน็อตตัวใหญ่นะครับสองตัวนี้เป็นเบอร์สิบเก้านะครับผมนะ ล็อกไว้ตัวหนึ่งนะครับนะ มันจะแน่นหน่อยนะ อ่า ออกเว้ยนะ ตัวล่างนะครับโอเค โอเค นะ ออกนะโอเค เอาออกได้เลยนะครับ เอ้ ไม่เคยถอดเลยนะครับจะเห็นว่าเขาใส่น้ำยาล็อกเกลียวไว้ด้วยนะข้างในเนี่ยนะครับ โอเคต่อไปนะครับให้ใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับนะมาถอดน็อตตัวบนในห้องเครื่องนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับนี่ อ่ะเนี่ย ดันปึ๊บโอเคนะครับ อ่าหลุดแล้วนะครับผมนะ เสร็จแล้วก็เอาฝาปิดโช้คตัวนี้นะครับนะนี่ออกนะครับ เห็นไหมตัวนี้นะ อันนี้ถือว่าสภาพยังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับนะ อ่ะทีนี้ไปถอดโช้คออกได้แล้วนะครับโอเคตอนนี้น็อตออกหมดแล้วนะครับก็ค่อยๆขยับโช้คออกนะครับ ดึงมันออกจากคอม้านะครับ โอเค นี่ครับ โอเคหลุดแล้วนะ โอ้ยทำงานมือเดียวคนเดียวจะออกยากหน่อยนะ เนี่ยครับมาดูสภาพกันนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่ผมจะถอดสปริงนะครับผมจะทำการ mark นะครับเพื่อที่เวลาประกอบกลับนะครับนะจะได้ประกอบกลับใกล้เคียงตำแหน่งเดิมมากที่สุดนะครับนะทีนี้มาดูสภาพกันเห็นไหม เนี่ย ยางกันฝุ่นนะครับเริ่มฉีกขาดแล้วล่ะนะครับนะ แต่ยางกันกระแทกตรงนี้ยังโอเคอยู่นะครับ ยางเบ้าโช้คนะก็เริ่มสึกแล้วนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ถอดก็เหมือนเดิมนะครับเจ้าตัวกดสปริงนะครับจำเป็นต้องมีนะครับโอเคครับก็ทำการจัดเรียงนะครับเจ้าตัวกดสปริงเนี่ยนะครับนะทั้งสองฝั่งนะครับนะ แล้วก็อ่ะทำการอัดเข้าไปนะครับ ล้างสปริงนะ ค่อยๆทำทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคครับเมื่อเรากดสปริงนะครับจนรู้สึกว่าสปริงเนี่ยเริ่มขยับได้แล้วนะครับนะเนี่ยสปริงถ้าขยับดูมันจะเริ่มขยับได้แล้วนะครับต่อไปก็มาถอดน็อตที่หัวโช้คนะครับนะโดยปกติแล้วนะครับก็จะใช้เบอร์สิบเจ็ดเนี่ยครับผมนะ เนี่ยขันออกนะครับแต่บางทีแกนโช้คมันจะหมุนตามนะครับก็ใช้หกเหลี่ยม เบอร์หกเนี่ยครับล็อกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ขันออกนะครับผมนะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ หรือถ้าใครมีนะครับ บล็อกไฟฟ้าแบบนี้ก็เอาออกได้เลยนะครับ โอเคหลุดแล้วนะครับ นี้ก็ค่อยๆอ่าเอาตัวเบ้าโช้คออกนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ นี่ตัวนี้เรียกว่ายางเบ้าโช้คนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับนะจุดตรงเนี้ยนะ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นยางนะส่วนตัวถัดไปตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นลูกปืนเบ้าโช้คนะครับค่อยๆแงะออกนะครับ โอเค เนี่ย เป็นลูกปืนนะครับนะ เนี่ยมันจะหมุนได้นะครับให้ตัวได้นะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นบ่ารองสปริงนะครับนะ มันจะเนี่ยดึงออกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับคือตัวบ่าเนี่ยนะ มันจะมียางกันกระแทกนะครับยึดติดอยู่นะ เนี่ยครับก็สามารถหมุนออกได้นะครับ เนี่ยครับนะ อันนี้เป็นชุดยางกันกระแทกกับยางกันฝุ่นนะครับเป็นตัวเดียวกันสวมแน่นกับตัวบ่าตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็เหลือสปริงนะครับยกขึ้นออกมาได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะอ่ะเอาคาไว้แบบนี้นะครับสปริงอ่ะเวลาเราเอาประกอบกลับเราจะได้ประกอบกลับตามตำแหน่งนี้ไปเลยนะครับผมนะเรียบร้อยอันนี้คือสภาพโช้ค ติดรถเลยนะครับเดิมๆเลยนะ นี่ จะมีคราบน้ำมัน นะอยู่ที่แกนนิดหน่อยนะครับนะ แสดงว่าก็เริ่มมีรั่วซึมนิดหน่อยแล้วล่ะนะครับ โอเคมาทีนี้เรามาลองกดดูกันนะครับนี่คือการทดสอบโช้คนะกดลงไปปึ๊บ อ่ะเราดูการยืดตัวนะครับ เห็นไหม มันยืดนะครับ แต่มันยืดช้านะครับ เนี่ยครับแบบนี้โช้คไม่ค่อยดีแล้วนะครับยังยืดนะครับแต่ยืดช้านะเป็นสาเหตุให้ผมรู้สึกแปลกๆเวลาใช้รถนะครับเนี่ย นะเออมันไม่ยอมยืดถึงสุดด้วยนะครับต้องดึงใช้มือดึงช่วยนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการเปรียบเทียบการยืดนะครับระหว่างโช้คเก่ากับโช้คใหม่นะครับลองดูนะอ่ะ ปึ๊บ เป็นไง นะ โช้คใหม่ปล่อยปุ๊บยืดเลยนะครับนี่ อันนี้ยังยืดไม่สุดเลยนะครับยังยืดไม่ถึงครึ่งนี่เลยก็ชัดเจนนะครับสาเหตุที่ผมต้องเปลี่ยนโช้คนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเตรียมตัวประกอบกลับกันนะครับกับเจ้าโช้ค Monroe OESpectrum นะครับก็เท่าที่ดูนะครับมันทุกอย่างนะครับเท่ากับของเดิมเดะเลยอ่าแกนก็ยี่สิบมิลนะครับเนี่ยเท่ากับของเดิมเลยนะแล้วก็พวกขนาดรูปร่างนะครับ อ่ารูยึดน็อตรูต่างๆเนี่ยนะพอดีเดะนะครับ ก็ยกใส่ได้เลยนะยกใส่แทนของเดิมได้เลยก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะใส่โช้คใหม่กลับเข้าไปนะครับให้เราทำการวอร์มโช้คก่อนนะครับนะวิธีการวอร์มโช้คก็คืออ่าเนี่ยครับกดลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเด้งออกมานะครับเนี่ยนะครับ ให้เขายืดออกมานะครับนะทำแบบนี้ สามถึงห้า ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการวอร์มโช้คนะครับ เนื่องจากโช้คนะมันถูกหดเก็บไว้อยู่ในกล่องนะครับงั้นก่อนเอามาใช้ก็ทำการวอร์มโช้คนะครับ พอประกอบเข้ากับในรถปุ๊บโช้คจะได้พร้อมใช้งานเลย โอเค มาเริ่มประกอบกันนะครับนะ อันดับแรกนะครับ ก็วางสปริงเข้าไปนะครับ วางสปริงเข้าไปเลยนะครับ ตำแหน่งหัวสปริงนะครับ มันจะอยู่ตรงบ่าตรงนี้พอดีนะครับนะ รุ่นนี้ไม่มียางรองสปริงนะครับนะ เป็นสปริงแล้วก็ตัวฐานโช้คเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ประกอบ ยางกันกระแทกกับชุดกันฝุ่นเนี่ยเข้าไปในตัวบ่ารองสปริงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมผม ดี ไอ วาย อีกแล้วนะ ตอนแรกนะครับ ยางกันฝุ่นมันขาดนะครับนะ ผมก็ทำความสะอาดแล้วก็ ดี ไอ วาย โดยเอาเทปดำพันปิดไว้นะครับ เพื่อเป็นการทดสอบว่าวิธี ดี ไอ วาย นี้จะใช้ได้นานหรือเปล่านะครับนะ แต่ถ้ารถสมาชิกท่านไหนยางกันฝุ่นขาดแล้วนะครับ ผมแนะนำเปลี่ยนทั้งชุดไปเลยนะครับนะ ตัวนี้แท้ศูนย์ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ราคาเอาเรื่องเลยตัวนี้นะ โอเค ประกอบเข้าไปในบ่ารองสปริงนะครับ โอเค เนี่ยครับผม นะ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ บาบ โอเค ครับ จากนั้นก็หมุนบ่านะครับ หมุนบ่าเนี่ยให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ เห็นไหมที่ผม mark ไว้ตอนแรกนะครับ เนี่ย นะครับ mark ไว้ตอนแรกนะครับ ก็หมุนให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับอ่าโอเค อ่า ต่อไปใส่ตัวลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับ ลองหมุนดูนะครับ ถ้าหมุนดูแล้วรู้สึกมันไม่ลื่นมือนะครับ มันสากๆนะ ก็ให้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ส่วนมากเขาก็จะเปลี่ยนกันนะครับ เวลาเปลี่ยนโช้คเนี่ย ตัวนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ลูกปืนนะครับ ก็เนี่ยใส่กลับเข้าไปนะครับ อ่า เนี่ยครับผม มันจะต้องหมุนได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะ ใส่ยางเบ้าโช้คนะครับ อ่า ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เมื่อยางเบ้าโช้คทรุดเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดเสียงได้นะครับ ตัวเนี้ยทรุดแล้วล่ะ เห็นไหมครับ ถ้ายางของใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ระยะมันจะห่างนะครับ อันนี้เริ่มทรุดแล้ว แต่ยังไม่มีเสียง ยังไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ผมตั้งใจจะเปลี่ยนนะครับ กะว่าพอถอดโช้คนะครับ แล้วก็จะหิ้วอะไหล่เนี่ย อ่า เอาไปศูนย์นะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ศูนย์ไม่มีของนะครับ เชื่อไหมผมตามหาทั้งชลบุรีนะครับ ไม่มีศูนย์ไหนสต็อกของเลยนะครับ ทีนี้ตามร้านอะไหล่แถวบ้านก็จะมีเป็นของเทียบนะครับ แต่ตัวนี้ผมแนะนำเป็นของแท้ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้ใส่ตัวเดิมไปก่อน ตัวนี้ควรเปลี่ยนนะครับ ย้ำนะครับ ตัวลูกปืนนะครับนะ จะต้องสวมแกนโช้คพอดีนะครับ แล้วก็หมุนได้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวนี่ ยางไปนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เล็ง mark นะครับ ให้ตรงนะ แล้วก็ใส่น็อตตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับ โช้ค Monroe นะครับ เขาจะให้น็อตยึดหัวโช้คเนี่ยตัวใหม่มาด้วยนะครับ ก็ใช้ตัวใหม่นะครับ จะสังเกตว่าบ่าเนี่ยมันกว้างกว่าตัวเก่านะครับ อันนี้ตัวเก่านะ อันนี้ตัวใหม่นะครับ โอเคแน่นแล้วนะครับนะก็ใช้หกเหลี่ยมล็อกไว้ที่แกนโช้คนะครับแล้วก็เบอร์สิบเจ็ดขันนะครับนะโอเคตอนนี้ก็แน่นแล้วนะครับครับแล้วก็จัดเรียงนะครับเหมือนเดิมจัดเรียง mark นะครับให้ตรงตำแหน่งเดิมมากที่สุดนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาคลายสปริงกันนะครับ ค่อยๆคลายนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคโอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะประกอบกลับนะครับเช็คความเรียบร้อยนะแล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะจะดีมากเลยโอเคเรียบร้อยละเดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปนะครับโอเคลุย โอเค โอเคนะเดี๋ยวค่าประแจท้องในการขันน็อตนะครับเดี๋ยวผมลงรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะครับนะ โอเคตอนนี้ก็แน่นเรียบร้อยละ ที่เหลือก็ประกอบล้อกลับเข้าไปนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนโช้คหน้านะครับผมต่อกันที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังผมก็ถอดล้อวางสามขาอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะช่วงล่างด้านหลังตัวสปริงเนี่ยมันจะแยกกับตัวโช้คนะครับดังนั้นจะเปลี่ยนง่ายกว่าโช้คหน้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันจุดยึดนะครับด้านหลังนะ เนี่ยให้เปิดด้านหลังมานะครับแล้วก็งัดกิ๊บนะครับเนี่ยกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีอยู่ตรงนี้นะมีอยู่ห้าจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่ะอยู่ตรงนี้พอเอากิ๊บออกได้แล้วนะครับก็เนี่ยอ่ะง้างเจ้าตัวปิดนี่ออกนะครับผม เราก็จะเจอน็อตยึดโช้คนะครับผมเห็นไหมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบสี่นะครับมีอยู่ด้วยกันสองตัวนะฮะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่ให้ใช้ตักตายเนี่ยล็อกตัวล่างไว้แบบนี้นะครับ แล้วให้ใช้อีกตัวนะครับนะนี่ แล้วก็ทำการหมุนตัวบนออกนะครับผมอ่ะโอเค นะ โดยใช้ตัวล่างล็อกไว้นะครับเนี่ยตัวบนก็จะเอาออกนะครับผมนี่โอเค ต่อไปก็เอาตัวล่างออกนะครับผม โอเคออกแล้วนะครับเวลาขันออกแล้วตัวแกนโช้คมันหมุนตามนะครับให้หาอะไรนะครับมาล็อกตรงนี้ไว้นะครับนะล็อกแกนมันไว้อาจจะเป็นคีมล็อกก็ได้นะครับนะแล้วก็ขันตัวนี้ออกนะครับโอเค ทีนี้นี่ฝาปิดนะครับผม แล้วก็ชุดยางรองเบ้าโช้คนะปึ๊บ อ่าโอเคเรียบร้อยหลุดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็เหลือด้านล่างแล้วนะครับไปลุยกันต่อนะมานี่น็อตยึดโช้คนะครับตรงนี้อยู่หนึ่งตัวนะครับเป็นยึดหูโช้คด้านล่างนะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับนะครับน็อตเกือบออกแล้วนะครับผมจะใช้แม่แรงอีกตัวนะครับหนุนตัวคานมันไว้นะครับนะ เพื่อไม่ให้คานมันห้อยนะครับนะครับตรงนี้นะครับถ้าถอดเนี่ยเอามือยกโช้คขึ้นด้านบนนะครับนะแล้วก็จะเอาน็อตออกได้ง่ายขึ้นนะครับนะ มันจะไม่งัดกันนะครับโอเคตอนนี้หลุดแล้วนะครับ เนี่ย อึ๊บโอเค นี่โอ้โห อ่ะยาวเป็นกระบองเลยนะครับอ่านี่น็อตของเขานะครับก็จะเห็นว่าเขาทากาวล็อกเกลียวไว้ด้วยนะครับผมยังไม่เคยถอดเลยนะครับน็อตของรถคันนี้นะครับอ่ะ part number เขานะ โตโยต้าแม่ขนาดคุ้นๆมือว่ะ <laughs> ยางหูหิ้วโช้คยังดีอยู่เลยนะครับนะยังไม่มีฉีกเลยอ่ะตัวนี้มันจะมีอ่ายางเบ้าโช้คนะครับผม นะนี่อ่ะถอดออกมาได้แบบนี้ก่อน นะครับนี่ทีนี้ก็ดึงตัวกันฝุ่นออกนะครับโอเค ปั๊บ เรียบร้อยนะครับนี่ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับว่าสภาพโช้คยังโอเคหรือเปล่านะครับ อ้าวกดลงยังหนืดอยู่นะครับขึ้นก็ ยังโอเคอยู่นะครับผมนี่ยังยืดได้ปกตินะ แต่ระยะยืดเมื่อกี้จะเห็นว่าอ่ามันไม่สม่ำเสมอนะมันจะมีช่วงจังหวะท้ายเนี่ยฟึดมาเลยดูอีกทีนะ เนี่ยเวลากดนะครับอ่ายังสม่ำเสมอดีอยู่ยังออกแรงสม่ำเสมอ อ่ะทีนี้ลองดูจังหวะคลาย เนี่ย จังหวะสุดท้ายมันปึ๊ดไปเลยนะครับนะ ก็ออกอาการไม่ดีแล้วแหละถ้าแบบนี้นะครับ ของเก่าไปของใหม่มานี่มอนโรนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวล้างโช้คออกนะครับแล้วมาดูการยืดกัน นี่เป็นไง นะครับ มาลองกดดูอีกทีนะครับเป็นการวอร์มโช้คไปในตัวนะครับ เนี่ยกดดูนะครับน้ำหนักที่กดนะครับแบบสม่ำเสมอนะครับไม่มีระยะฟืดฟาดนะแล้วตอนปล่อยดูเขา นะครับดูเขายืดนะครับ สม่ำเสมอนะครับนะแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวกดเล่นสักห้ารอบนะครับก็พร้อมประกอบแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับก่อนประกอบก็ล้างทำความสะอาดซะหน่อยตัวนี้นะครับด้านในเนี่ยมันจะเป็นยางกันกระแทกอยู่นะครับนะถ้ามองส่องเข้าไปด้านในจะเห็นยางกันกระแทกนะครับถ้ายางกันกระแทกของใครมันเสื่อมชำรุดแล้วนะครับก็ให้เปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยนทั้งชุดเนี่ยมันเป็นทั้งตัวกันฝุ่นแล้วก็ยางกันกระแทกข้างในในตัวนะครับตัวนี้ก็หลายร้อยเหมือนกันนะแต่ของผมยังสภาพโอเคนะครับก็เดี๋ยวใช้ตัวเดิมไปก่อนอ่ะกรอบกลับเข้าไป อืมอืมอืม ต่อไปนะครับก็ใส่ยางเบ้าโช้คนะครับอ่าโอเคนี่โอเคแค่นี้เองเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะยัดเข้าไปในรถแล้วนะครับมาเริ่มประกอบกันนะครับก็เอาแกนโช้คเนี่ยเล็งเข้าไปที่เบ้ารูด้านบนนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี่อ่ะยางปิดนะครับอ่าตัวนี้มันมีบ่าอยู่เห็นไหมครับนะ บ่าเนี่ยต้องลงร่องของ body รถนะครับนะ อ่ะใส่ไป นี่ อ่ะดันให้มันลงร่องนะครับลงร่องแล้วก็ใส่ฝาปิดไป นะครับแล้วก็ขันให้แน่นเลยนะครับตอนขันแน่นนะครับตัวแกนโช้คมันจะหมุนตามนะครับให้ใช้ประแจเลื่อนเนี่ยครับหรือคีมล็อกก็ได้นะครับล็อกด้านบนไว้แล้วก็นะครับขันนะครับเอาให้แน่นนะครับ โอเค น่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ใส่ตัวที่สองนะครับล็อกเข้าไปนะ เหมือนเดิมนะครับล็อกด้านล่างนะครับ แล้วก็หมุนตัวบนเข้าให้แน่นนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วอ่ะชัวร์สิ อืมเรียบร้อย โอเค อ่ะเรียบร้อยนะ ที่เหลือก็ประกอบล้อนะครับผมโอเค อ่ะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถอดใส่โช้คของ Toyota Yaris นะครับทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังกันไปเลยนะเอาให้ดูคลิปเดียวกันไปจบๆนะตอนนี้เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำเหมือนกันเลยกับอีกข้างหนึ่งนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับโอ้ นี่ต้นสุดท้ายแล้วนะเปลี่ยนครบสี่ต้นแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองรถนะหลังจากนั้นจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับผมโอเค ครับตอนนี้ก็ทดสอบอยู่นะครับผมมาทดสอบกับลูกระนาดในหมู่บ้านนี่แหละ นะครับ ก็ไม่มีเสียงนะครับนะแล้วก็ชัดเจนเลยก็คือมันกระเด้งน้อยลงนะเออ เนี่ย นะ เรียบร้อยแล้วโอ้เล่นเอาเหนื่อยเลย <laughs> อาการเปลี่ยนโช้คสี่ต้นโอ้โหเมื่อกี้ไปลองมาแล้วนะโช้คอัพ Monroe กับ Toyota Yaris นะก็ feeling นะครับนะเขาเซตมาเหมือนที่ใส่ใน Civic เลยนะครับก็คือความนุ่มนะใกล้เคียงกับโช้คศูนย์แต่จะรู้สึกถึงความหนึบที่เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างชัดเลยล่ะนะเสียงดังอะไรก็ไม่มีนะครับปกติดีทุกอย่างเลยก็ถือว่าผ่านนะครับจบแบบ happy เลยเมื่อกี้ไปลองกับลูกระนาดในหมู่บ้านมาแล้วแล้วก็แอบไปอัดมาเล็กน้อยนะครับนะก็โช้ค Monroe นะครับที่ผมเลือกก็เพราะว่าผมลองใช้กับ Civic แล้วมันโอเคนะครับผมก็เลยใช้ต่อนะก็ตัวโช้ค Monroe เนี่ยเขาทำโช้คอัพแท้ติดรถยุโรปนะครับแล้วเขาก็มีเทคโนโลยีเฉพาะของเขาเยอะเลยนะครับเช่น twin disc นะครับปรับค่าแรงดันตอบสนองอย่างอัตโนมัติช่วยให้ทรงตัวได้ดีในทุกสภาวะการขับขี่แล้วก็เทคโนโลยีพิเศษ ไอ ซี วี Impact Control Valve ช่วยการควบคุมให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีคุณสมบัติในการลดการสั่นสะเทือนนะครับแล้วตัวแกนโช้คเนี่ยเขาก็เคลือบสารพิเศษทำให้ผิวเรียบมันเงาลดการสึกหรอนะครับบุชประคองแกนโช้คก็เป็นแบบที่ลดแรงเสียดทานนะครับสปริงแบบพิเศษนะครับอัดแก๊สไนโตรเจนลูกสูบแบบเทฟลอนน้ำมันสังเคราะห์เกรดพิเศษคือเทคโนโลยีต่างๆที่เขาใส่มาให้เนี่ยครับผมในเชิงเทคนิคของการออกแบบและการทำงานนะครับลองไปหารายละเอียดกันได้นะครับสำหรับราคานะครับก็จะแพงกว่าของศูนย์นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าแลกกับการอัปเกรดนะครับทำให้ feeling การขับรถเราดีขึ้นนะครับขับรถได้มั่นใจขึ้นถือว่าคุ้มค่านะครับนะปกติคันนี้ผมไม่ค่อยกล้าขับเร็วเท่าไหร่นะครับต่อไปคิดว่าจะขับเร็วโดยที่ไม่เหนื่อยไม่ต้องเกร็งเยอะแล้วนะครับคันนี้นะ โช้ค Monroe คือโช้คที่ผมซื้อมาใช้งานจริงแล้วมันโอเคนะครับ ก็แนะนำกันนะครับสำหรับใครที่จะซื้อนะครับ เนื่องจากโช้คนะก็เป็นอะไหล่ที่ค่อนข้างมีราคานะครับ ดังนั้นแนะนำให้ซื้อกับตัวแทนจำหน่าย เพราะว่าเผื่อมีกรณีสินค้าต้องเคลม หรือความผิดปกติอะไรเนี่ย มันก็จะได้เคลมง่ายนะครับ ถ้าเราซื้อกับตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับ หรือซื้อโดยตรงกับ Monroe Thailand เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับ ย้อนมาดูโช้คผมนะ สี่ต้นเน่าหมดเลยนะครับผม อือหือ ตอนแรกคิดว่ายังไหว นี่คือโช้คอัพติดรถนะครับ อายุการใช้งาน เจ็ด ปี หรือประมาณ เก้าหมื่น กิโลนะครับ โช้คของ Toyota Yaris นะครับนะ ซ้ายขวาคือตัวเดียวกันนะครับ เห็นไหม ซ้ายขวาเนี่ยนะครับ คือ part number เดียวกันนะครับนะ ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ ก็สามารถใช้สลับกันได้นะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนะ ซ้ายขวาเนี่ยคือ part number เดียวกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยาริสตัวนี้นะครับ ใช้โช้คร่วมกับ วีออส ได้นะครับ ใช้โช้คด้วยกันได้นะฮะ ถ้าซื้ออะไรมาแล้วเห็นมันเป็นของ วีออส นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ วีออส กับยาริสนะครับนะ ใช้โช้คตัวเดียวกันนะครับนะ เป็น part common กันนะครับนะ สวยงามนะครับผมเรียบร้อยนะ ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ส่วนการใช้งานระยะยาวไม่ต้องห่วงนะครับ ใน Civic ผมใส่ Monroe มา สาม ปีแล้วนะครับ ยังปกติดีทุกอย่างนะครับ ระยะยาวก็ถือว่าโอเคเลย ก็เรียบร้อยนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับผม คลิปนี้เหนื่อยแล้วนะ ขอตัวไปนวดก่อนนะครับ ถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ผมจะได้เก็บเงินซื้ออะไหล่เอามาเปลี่ยนให้ทุกท่านดูนะครับ มีสมาชิกขอให้ทำนั่นให้ทำนี่นะครับ อยากทำให้ดูทุกอย่างเลยนะครับ แต่ติดที่เงินซื้ออะไหล่ <laughs> ดังนั้นช่วยกันกด Subscribe นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.